มาเราลองมาทำโจทย์กันโจทย์ข้อแรกเป็นโจทย์ Entrance ของปี 44 หรือ 49 นี่แหละ แต่น่าจะเป็น 44 นะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันง่ายจังง่ายเกิน มาเรามาดูกันโจทย์เขาบอกว่า ให้ det a เท่ากับ x y 2 3 อันนี้คือก่อนที่จะเป็น det ใช่ป่ะ เป็นสมาชิก x y 2 3 แล้วก็มี det เท่ากับ 10 แล้วก็ให้ det b เท่ากับ x ลบ3 y ลบ5 det ของมันคือ 7 ทีนี้เขาบอกว่า x y มีค่าเท่าไหร่ เอามาบวกกันเนี่ย อย่างแรกที่เราต้องทำคือหา x กับ y ใช่ไหมแล้วก็มาบวกกันถึงจะเป็นคำตอบ ตอนแรกถ้าเกิดเขาไม่ให้ 10 มาใช่ไหมเราก็ต้องทำโดยการคูณลงลบคูณขึ้นก็จะได้เป็น det ใช่ไหมแต่ทีนี้เขามี det แล้ว เราก็ต้องทำกลับกันใช่ไหมทำคูณลงลบคูณขึ้นแล้วก็ติดเป็นตัวแปร แล้วก็แก้สมการ เรามาหาอันแรกก่อน อันแรกใช่ไหม คูณลงลบคูณขึ้น x คูณลงมาเป็น x คูณกับ 3 เป็น 3x 3x คูณลงนะลบคูณขึ้น 2 คูณกับ y กลายเป็น 2y ติดลบด้วย เท่ากับ 10 ใช่ไหม เรา ให้เป็นสมการที่ 1ติดไว้ก่อน ทีนี้เรามาดู det ของ b คูณลงลบคูณขึ้น คูณลง x คูณกับลบ5ก็กลายเป็นลบ 5x ลบ 5x คูณลงลบคูณขึ้น กลายเป็นลบ y ใช่ป่ะ y ไม่ใช่ y คูณกับลบ3กลายเป็นลบ 3y แล้วก็ติดลบอีกทีหนึงก็กลายเป็นบวก 3y นั่นเอง ก็กลายเป็นบวก 3y เท่ากับ นี่เท่ากับ 7ติดให้เป็นสมการที่ 2 ไป บางคนเห็นสมการ 2 สมการแล้วเพิ่งเรียนมาใช่ไหมตอนม.3 ก่อนขึ้นม.4 บางคนยิ้มเลย ทำไม่ได้ลืมไปแล้ว บา สำหรับคนที่ทำได้ก็ลอง stop วิดีโอไว้ดูนะครับ แล้วก็ลองดูคำตอบสุดท้ายว่าได้คำตอบเท่ากันไหม บอกคำตอบก่อนเลยว่าเท่ากับลบ115นั่นเอง ใครคิดตรงก็ลองดู สำหรับคนที่คิดไม่ได้ก็ลองดู ลองเอาสมการที่ 1สมการที่ 1 มาคูณกับ 3 ดู แล้วก็เอาสมการที่ 2 คูณกับ 2 ดู เราก็จะเห็นตัวหนึ่งใครลองคิดก่อนก็ได้ เดี๋ยวพี่คิดให้ดู 1 คูณกับ 3 ใช่ป่ะ เอา 3 คูณ 3 คูณ 3 เป็น 9 กลายเป็น 9x 3 คูณ 2 เป็น 6 กลายเป็นลบ 6y และ 3 คูณ 10 เป็น 30 อันนี้ก็ให้เป็นสมการใหม่ เป็นสมการที่ 3 เอา2คูณสมการที่2 5คูณกับ2กลายเป็นลบ10 x 2คูณกับ3กลายเป็นบวก 6y และ3 7คูณกับ2กลายเป็น14ให้เป็นสมการที่4บางคนยังไม่ทันทำอะไรเลยเห็นแล้ว เห็นว่ามันสามารถตัดกันได้ใช่ไหมนี่ อะไรตัดกันได้ ลบ 6y กับบวก 6y มัน เอามารวมกันแล้วหายไปใช่ไหมพจน์นี้เราก็อ้างเลยว่าเอาสมการที่3กับ4มาบวกกัน3กับ4มาบวกกัน รวบรัดเลยนะ เอาสมการ3กับ4บวกกัน y ต้องหายใช่ป่ะลบ 6y กับบวก 6y ตัดกันโอเค ทีนี้ 9x บวกกับลบ 10x ติดเท่าไหร่ เหลือลบ x นะ เดี๋ยวงงอีกต้องค่อยๆคิดให้ดู เอา 9x บวกกับลบ 10x ก็เหลือลบ x ใช่ไหม มาดูต่อ อันนี้30บวกกับ14ก็จะได้เป็น44นั่นเอง แล้วก็ลบย้ายข้างมาเพราะฉะนั้น x เราจะได้คำตอบว่าเท่ากับลบ44นั่นเอง เสร็จปุ๊บเราเอา x เท่ากับลบ44อันนี้ไปแทนในสมการ ที่1ก็จะได้ออกมาเป็น 3x เท่ากับลบ44ลบ 2y เท่ากับ10คูณเข้าไป3 4 12 3 4 12 12แล้วก็กลายเป็น132การคิดเลขในใจอย่างว่องไว แล้วก็ลบ y เท่ากับ10ย้ายลบ132ไปฝั่งนั้น โอ้ยเห็นไหมเนี่ยหลุดจอ ก็กลายเป็น142ใช่ไหม แล้วก็ ย้าย2ไปหารก่อน2หารกับ14ได้7ใช่ป่ะ2หาร2ได้1ก็คือเหลือ71และย้ายลบไปฝั่งนั้นก็ไปกลายเป็น y เท่ากับลบ71นั่นเอง ทีนี้เราได้คำตอบทั้ง y และ x มาแล้ว เราเอาคำตอบ2คำตอบนั้นมา ฟีเจอริงกันเอามาบวกกันคำตอบของสมการนี้ก็คือ x บวก y เท่ากับ ลบ44กับลบ71รวมกันกลายเป็น ลบ115นั่นเอง และอันนี้ก็คือคำตอบของสมการข้อนี้ ง่ายไหม แทบจะไม่เกี่ยวกับเมตริกเลยแค่หา det แล้วก็แก้สมการมันยากตรงนี้แหละยากตรงแก้สมการนี่แหละใครอ่อนเรื่องสมการนี่ก็ต้อง ไปฝึกมาดีๆเลยแหละถ้าไม่ฝึกดีๆก็อาจจะเจ็บตัวได้ มาดูข้อ2อย่างว่องไวเหลือเวลาอีกนิดนึงก่อนจะจบวิดีโอนี้ เป็นข้อสอบโควต้าสอบตรงของแพทย์มข.รู้สึกว่ามันจะง่ายมากเลย มาดูเลย เขาให้ A เนี่ยมีสมาชิกเป็น1203และ B เป็นเมตริกซ์ซึ่ง B เท่ากับ ซึ่ง B เนี่ยลบด้วย A เท่ากับ A transpose เขาบอกว่าจงหา det B ใช่ไหม เราสามารถหา B ได้ใช่ป่ะเพราะเขากำหนด A มาแล้วใช่ไหมเราลองเขียนเลย B เท่ากับ ย้ายลบ A ไปฝั่งนู้นก็เท่ากับ A transpose จากลบกลายเป็นบวกใช่ไหม ทีนี้เราก็แค่เอา A ตรงนี้มาใส่ตรงนี้เราก็จะได้ สมาชิกของ B มาแล้วA transpose ก็สลับแถวเป็นหลักก็จะได้เป็น1กับ2แถวเป็นหลัก0 3และก็บวกด้วยตัวมันเองที1 1 2 0 3และก็บวกกันก็ได้เป็น1บวก1เป็น2 0บวก2เป็น2 2บวก0เป็น2 3บวก3เป็น6และนี่ก็คือเมตริกของ B นั่นเอง2 2 2แล้วก็6ทีนี้เขาหาอะไร det B ใช่ไหมแล้วก็ อย่างที่เรารู้เลยคูณลง ลบคูณขึ้น คูณลงได้เท่าไหร่ det B คูณลง2คูณกับ6เป็น12คูณขึ้น2คูณ2เป็น4ลบด้วย และคำตอบของมันก็คือ8นั่นเองเห็นไหมข้อนี้ใช้เวลาประมาณ1นาที50วิเร็วปะ ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะเป็นข้อสอบโควต้าสอบตรงของแพทย์มข.ง่ายไหม เห็นป่ะไม่ยากเลยเราดูข้อสอบง่ายๆเขาแค่วัดว่าเรามีความรู้เรื่องเมตริกหรือเปล่าเขาไม่ได้วัดว่ามีความรู้ยากๆอย่างประมาณว่าเอาเมตริกไปรวมกับสมการเอารวมกับข้อสอบม.4 ม.5 ยากไปเขาวัดแค่เรามีความรู้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวข้อสอบเราพยายามอ่านหนังสืออ่านเนื้อหาให้ครบทุกเนื้อหาแล้วก็ ใช้สมองใช้สติปัญญาในการสอบบางทีข้อสอบมันก็ไม่ได้ยากอะไร เราอาจจะคิดลึกไปนะแบบข้อนี้ไม่เห็นยากเลยใช่ปะ หาเด็ดง่ายๆเลย โอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูการ หาเด็ดของเมตริก เมตริกขนาด3x3 กัน โอเค